จำเป็นต้องช็อปของแพงหลักหมื่นจะ iPhone MacBook ลงทุนทอง หรือของใช้จำเป็นเร่งด่วน วางแผนยังไง เริ่มต้นจากตรงไหน พลาดดูตอนนี้ไปเสียหายหลายตังค์นะจ๊ะ ตามไอรินมาดูกันเลยควิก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  ยุคนี้อะไรก็แพง แต่ของมันก็จำเป็น มันต้องมีตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เอาเถอะ ยังไงยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้ว แต่จะซื้อยังไงให้คุ้มค่า ซึ่งเรื่องของความคุ้มค่าก็ต้องหันมามองที่บัตรเครดิตนั่นเอง ที่จะช่วยให้เราสามารถซื้อของได้อย่างสบายใจขึ้น โดยไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่แบบตุ้มเดียว และยังช่วยยืดระยะเวลาในการจ่ายได้นานขึ้น พอรูดผ่อนได้นั่นเอง แต่วันนี้ไอรินไม่ได้มาขายของ KTC อย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่เพื่อนๆต้องได้ช็อปของที่อยากได้กันแบบคุ้มๆ cashback ต้องมี คะแนนต้องได้ แผนค่าใช้จ่ายต้องปัง เราจะได้ซื้อของที่ need กันได้แบบไม่พัง แต่ผ่อนกับรูดเต็มจำนวนต่างกันยังไง อันนี้สงสัยใช่ไหมล่ะคะ รูดเต็มจำนวนแน่นอนข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เดือนหน้าเราจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินจนเราจ่ายไม่ไหวหรือเปล่า แต่นั่นก็ถือเป็นข้อเสียเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจ่ายเงินที่มีอยู่แบบตุ้มเดียว เดือนต่อไปถ้ามีเหตุฉุกเฉิน เราก็อาจจะมีไม่พอใช้ จ่ายไม่ไหว หรืออีกแบบหนึ่งคือ เรารูดจ่ายเต็มจำนวนไปแล้ว พอถึงวันตัดบัตรจ่ายเต็มจำนวนไม่ไหว กลายเป็นจ่ายแค่ขั้นต่ำ ต้องมาเสียดอกเบี้ยอีก แบบนี้รูดผ่อนไปเลยดีกว่า นอกจากจะไม่ต้องเสียเงินเป็นก้อนแล้ว ยังจะได้พวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น การแลกคะแนนจากบัตรไปเป็นส่วนลด cashback ที่เราได้กลับมา ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน และสิทธิพิเศษของบัตรเครดิต KTC สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่เอลินแปะไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปดูผ่านแอป KTC Mobile ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมการใช้บัตรเครดิตเพื่อผ่อนเนี่ยทำให้เราซื้อของทั้งถูกขึ้น แถมไม่ต้องเสียเงินก้อนด้วย ซึ่งก่อนที่เราจะไปรูดของแพงเนี่ย มาดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะต้องเช็คอะไรกันบ้าง 1. เช็ควงเงินก่อนเลยจ้า ว่าของที่ผ่อนเกินวงเงินไหม 2. เช็คว่าร้านหรือสินค้านั้นๆ มีโปรผ่อนกับบัตรเครดิต KTC ไหม ยิ่งถ้ามีโปรผ่อนแบบ 0% ก็ยิ่งเลิศค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนั่นแหละ 3. ให้เราเช็คระยะเวลาว่าผ่อนนานสูงสุดกี่เดือน อันนี้สำคัญมากนะ เพราะยิ่งใช้ระยะเวลาในการผ่อนนาน วงเงินในบัตรก็จะถูกกันเอาไว้จนกว่าเราจะผ่อนหมด ดังนั้นเราต้องคำนวณเรื่องการผ่อนให้ดี ทั้งยอดและระยะเวลา ยิ่งผ่อนได้ระยะเวลาสั้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้วงเงินกลับมาช็อปใหม่ได้เร็วเท่านั้น 4. บัตรเครดิตใบไหนโปรดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็น Visa Mastercard JCB Union Pay ซึ่งสิทธิประโยชน์ของแต่ละบัตรก็จะต่างกันไปนะ เช่น ได้เครดิตเงินคืน หรือได้สิทธิพิเศษอื่นๆ ก็ประมาณนี้แหละที่จะต้องถามเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้ช็อปกันแบบคุ้มๆ แต่ถ้าใครที่รูดเต็มไปแล้ว หรือร้านนั้นไม่มีบริการผ่อน แต่เราอยากผ่อนล่ะทำไงดี คำตอบก็คือไม่ได้รูดผ่อนแต่แรกก็ไม่เป็นไร เพราะเพื่อนๆสามารถเลือกผ่อนจ่ายได้ด้วยตัวเอง ผ่านช่องทางของ KTC แต่การผ่อนจ่ายด้วยตัวเองแบบนี้จะมีดอกเบี้ยนิดนึงนะ ซึ่งสามารถผ่อนได้ 3-10 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งวิธีการผ่อนด้วยตัวเองมี 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือผ่อนผ่านแอป KTC Mobile เข้าแอป กดเลือกผ่อนชำระ เลือกรายการที่ต้องผ่อนชำระ เลือกระยะเวลาการผ่อนตั้งแต่ 3-10 เดือน แล้วกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันเพื่อผ่อนชำระ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ โทรเข้า KTC Phone เบอร์ 02-123-5000 กด 4 อย่าลืมว่าก่อนวันตัดยอดเท่านั้นนะคะ และสามารถขอทำรายการผ่อนชำระได้ แต่วิธีนี้ต้องยอดบิลขั้นต่ำ 3,000 บาท และสามารถรวมบิลได้ด้วย ส่วนถ้าทำรายการผ่อนชำระผ่านแอป KTC Mobile จะไม่มียอดขั้นต่ำสำหรับการผ่อน หลังจากรูดบัตรแล้วมีรายการยอดใช้จ่ายขึ้นโชว์เมื่อไหร่ ก็สามารถทำรายการผ่อนชำระได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการผ่อนง่ายมากเลยใช่ไหมแถมยังมีแต่ได้กับได้ เพียงแค่ใช้บัตรเครดิตในการผ่อน ได้ทั้งส่วนลด ได้ทั้งสิทธิพิเศษ แถมยังได้ความคล่องตัวในการใช้เงินมากขึ้นด้วย เห็นไหม ใครที่ดูจบแล้ว อย่าลืมไปบอกคนที่ไม่ได้ดูด้วยนะคะ ว่าพลาดขนาดไหน เพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะมาสนองนิดซื้อของที่เราอยากได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนกันได้ แถมยังเพิ่มความคล่องตัวในกระเป๋าเงินมากขึ้นอีกด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนที่ยังไม่รู้ฟัง แล้วมาเป็นนักช็อปสนองนิดให้กระเป๋าไม่ฟีบกันนะคะ วันนี้ไอริสไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ